ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท แอล เค Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด อนุมัติฉับไวเข้าใจถึงความต้องการ ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป รูมอีดิชั่น
เบรกนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เราจะมาดูที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่มีชื่อเสียงและมีตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับ C เก้าสอง C เก้าห้า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาทิตย์ C เก้าสอง ตามผมมาครับ สวัสดีครับช่างรัฐ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ช่างรัฐแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับผม นายอดิศรคงสกุลครับ อยู่เพชรเกษมเจ็ดสิบเก้านะฮะหรือที่เขาเรียกกันคือช่างรัฐครับ
อ่ะครับผมได้ยินมาว่าใครๆที่จะซ่อมรถหรือคนที่เล่นรถคลาสสิกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะต้องพูดถึงช่างรัฐเหมือนเป็นตำนานตำนานหนึ่งเลยที่ว่าถ้าใครที่เล่นรถหรือจะซ่อมรถต้องพูดถึงที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเก้าช่างรัฐเท่านั้น อันนี้ผมเลยอยากจะเข้ามาถามช่างรัฐว่า แนวทางในการที่จะช่างรัฐที่จะทำรถเนี่ยครับหรือว่าจะรับรถเข้ามาซ่อมเนี่ยยังไงบ้างฮะ
ผมผมผมไม่แน่ใจว่าพูดกันในทางไหนทางซ่อมดีหรือหรือโอ้ยร้านนี้แพงโคตร
อ่ะ ถ้าไม่ดีไม่มาแน่นอน ถ้าไม่ดีไม่มาแน่นอน
<laughs> ผม มันมันมันมีหลายกระแสที่ที่ที่ผมได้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 เสียงตอบรับ
อือฮึ
เอ่อเขาว่าซ่อมดีโอเคฮะพอจะรับได้แต่เขาบอกว่าแพงโคตรร้านนี้อย่าไปเข้าผมผมก็เคยได้ยินมา
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมคิดว่า
อ่า
ถ้าของดีแล้วราคาสูงหรือราคามากกว่าปกติ แล้วมันจบ มันคุ้มกว่า
ผมผมมีความคิดที่ว่าทุกคนเสียตังค์แล้วอยากได้ของดี
ใช่
ฮะถ้าเกิดว่าในส่วนในส่วนของผมเนี่ยที่ผมซ่อมทุกวันเนี่ยผมก็คิดเหมือนกับตัวลูกค้าที่ผมเอารถไปซ่อมกับใครคนใดคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ผมเสียตังค์แล้วผมก็อยากได้ของดี
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีของดีเนี่ยมันไม่มีถูกหรอก
ฮะ
ถ้ามันจะถูกมันต้องมีเหตุผล
ใช่ครับมันมีเหตุผลถ้าเกิดว่ารถคุณถ้าถ้ามาซ่อมกับผมแล้วมันต้องดูที่องค์ประกอบของรถที่เข้ามาแล้วเนี่ย
อือฮึ
องค์ประกอบของคุณมีดีมากน้อยแค่ไหน
อ่าใช่
ถ้าเกิดมีดีมากมันก็จะถูกมากถ้าเกิดองค์ประกอบในส่วนของตัวรถ
ครับ
มาโดยที่สภาพใช้การไม่ได้ตรงนั้นมันก็จะแพงนิดนึง
เพราะมันเปลี่ยนเยอะ
ครับใช่ฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วบางทีไม่สำคัญหรอก คือบางทีมันจะถูกจะแพงรถแต่ละคันราคาไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่
อันนั้นเราอย่าไปใส่ใจคนเรามีชอบมีเกลียด
ครับ
แต่คราวเนี้ยผมที่ผมได้ยินมามีได้แง่ดีทั้งนั้นเลย
ครับ
ได้ยินมาว่ามีการดีไซน์รถ C เก้าสอง C เก้าห้า แบบสภาพที่แบบจากที่เคยเป็น Honda หมูธรรมดาธรรมดาเนี่ยออกแนว street bike หรือเป็นพวกไอเดียสไตล์อย่างนั้นนี่คือผ่านฝีมือช่างรัฐมาเลยใช่ไหมครับ
ผมผมคิดว่า
เกิดจากเกิดจากแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งคือคือว่ารถหมูเนี่ย
อ่า
เขาไม่จำเป็นจะต้อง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 คงสภาพเดิมก็ได้มันอาจจะมีแนวรูปลักษณ์ที่ที่แตกต่างจากจาก
อ่า
จากเดิมๆ
อ่า
ผมผมก็เลยมีความคิดว่าเออเขาน่าจะฉีกแนวออกไปได้ให้เป็นลักษณะนี้นะให้ให้มันเหมือนกับเป็นงานงานสร้างงานสร้างคือความคิดของเราคิดว่าเขาเขาน่าจะเป็น
อ่า ใช่
อีกหลายๆรูปแบบที่เราต้องการที่จะให้เขาเป็น
ผมเรียกแนวนี้ว่าไอเดียสไตล์นะ
ผม
ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของไอเดียเป็นเรื่องของรู้สึกว่าความไม่จำเจ
ครับ ครับ
บางทีรถดีๆมันก็โอเคถ้าคุณรถของคุณมันครบดีอยู่แล้วคุณเก็บสภาพนั้นไว้แต่ถ้าเกิดบางคันเข้ามาเหลือแต่โครงกับกับแค่ถังน้ำมันอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่าเราก็สามารถที่จะทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้
ใช่ครับผมส่วนใหญ่ที่ผมทำแล้วก็สร้างสรรค์งานออกมาแต่ละคันแต่ละคันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเศษ
นะ
เป็นเศษที่เขาไม่ใช้แล้วคือคือมันหมดค่าแล้วแต่ผมก็ยังมองเห็นค่าตรงนั้นว่าเขาไม่น่าจะไปตัดและชั่งกิโลนะน่าจะเอากลับมาทำอะไรก็ได้ให้เขาวิ่งได้อีกอีกครั้งหนึ่งโดยที่มาแปลงสภาพ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า
เท่าที่เขาเหลืออยู่
ผมคิดว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีจริงๆ
ครับผม ฮะ
แล้วคราวนี้พอดีผมได้ยินจาก น้องๆที่เล่นรถมาเนี่ยเวลาผมไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยผมได้ยินมาตลอดเลยว่าร้านเนี่ยทำ ซี ดี ไอ จบ เจ๋ง คือสามารถใช้งานได้จริงไม่มีปัญหาเลยอย่างนี้คือช่างรัฐนี่มีวิธีมีเทคนิคในการที่จะทำหรือว่าสามารถที่จะบอกบางครั้งบางทีเนี่ยคนเล่นรถเนี่ยเขาจะยึดว่าเฮ้ยต้องเป็นเดิมๆต้องเป็นทองขาวเท่านั้นรถมันถึงจะวิ่งได้นานและอย่างนี้ช่างรัฐมีข้อโต้แย้งยังไงไหมครับว่าการแปลง ซี ดี ไอ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่จบ
การแปลง ซี ดี ไอ นี่มันมันเริ่มมาจาก จาก ซึ่งผมไม่เคยคิดที่จะคิดว่าจะแปลง ซี ดี ไอ ผมก็ชอบเน้นที่จะทำเดิมๆคือทองขาว
อ่าครับ
ตัวชาร์จฟินคอยอะไรเดิมๆทุกอย่างผมต้องการที่จะเดิมๆ
แล้วมันเกิดมาได้ยังไงอยู่ๆดีๆทำไมถึงกลายเป็น ซี ดี ไอ
เอ่ออะไร
อะไรอ่าอะไรหายาก
หายากมากแล้วแพงด้วยซึ่งซึ่งซึ่งเราก็เลยกลับมาคิดว่าทำไม
แพงด้วย
อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่มันมีอยู่ในในใน ในในท้องตลาดคือเป็นอะไรใหม่ๆ
อ่า
จับใส่ให้หมูเขาวิ่งได้อีกครั้งได้ไหมคือไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับของเดิม
ผมว่ามันเป็นเรื่องของฝีมือเลยนะ
มันพยายามมาเยอะมันหลายปีฝ่าฝ่ามันจะมาถึงได้ทุกวันนี้มัน
อ่า เกิดจากการลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกมาก็มากมายแล้วก็ส่วนใหญ่จะลองกับรถตัวเอง
อือฮึ
ซึ่งพังก็ให้มันพังไปคือพังกับเราดีฝ่าไปพังกับลูกค้า
อือฮึ ใช่
มันมันถึงได้มีมาทุกวันนี้ว่าถ้าเกิดรถคันไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดแปลงแล้วผมต้องลองก่อนต้องต้องเทสก่อนต้องอะไรก่อนถึงจะส่งมอบให้ลูกค้าได้
อ่านี่เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
ก็ถ้าปีนี้ก็น่าจะสิบสี่ สิบสี่หรือสิบห้าปี
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิด
ผมว่าถ้าถ้าการเปิดร้านมันผ่านเรื่องราวมาตั้งสิบสี่สิบห้าปีเนี่ยผมเชื่อมั่นในเรื่องของประสบการณ์นะเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยมันสั่งสมมามันทำให้เรารู้ถึงปัญหาที่ผ่านมาว่า มันเคยมีปัญหาอะไรมาเราสามารถจะแก้ได้ตรงจุดและก็เลยทำให้เราไม่ต้องยึดติดว่าเฮ้ยบางทีถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะซื้อของแพงอะไหล่เดิมแพงเรามีเป็นทางเลือก อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับใช่ครับผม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 มีให้เขาเลือก ระหว่างระหว่างอะไหล่เดิมกับกับ กับการแปลง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอารถมาซ่อมปุ้งปุ๊บ อ่ะผมมีอะไรมาให้ช่างทำให้หน่อยครับได้
ได้ครับ
ก็คือยินดีเลย
ก็ก็ก็ยินดีครับที่ที่
ถ้าผมมาหาอะไรไม่ได้เลยผมมาถึงแล้วช่างช่วยจัดการทำให้ผมมีชีวิตจะแบบไหนก็ได้แต่ขอให้มันใช้งานได้จริงก็ได้
ก็ได้ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้พอเปิดร้านมาเนี่ยผมอยากรู้ว่านี่คือเปิดร้านมาโดยช่างรัฐคนเดียวหรือมีคนอื่นหรือว่ามีเพื่อนมีรุ่นพี่ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกันมาไหมครับ
อ๋อผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งซึ่งซึ่งเล่น เล่นกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยชอบรถหมูกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อืม อ่า
เอ่อมาช่วยกันทำช่วยกันออกความคิดช่วยกันออกแนวคิดว่าเนี่ยรถคันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางทีในจุดเล็กๆซึ่งเรามองไม่เห็นแต่เขากลับมองเห็น
อ่า ผมมันเรื่องเป็นทีมเวิร์ก
ครับผมเขากลับมองเห็นแล้วก็
ชื่อแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อผมเรียกเขาฉายาเขานากำนัน
น้ากำนัน
ฮะจิตทัศน์
เป็นกำนันใช่ไหมฮะ
มาไม่ได้เป็นกำนันหรอกเขาเขาเล่นรถหมูเหมือนกันกับผมแต่ทีเนี้ยรถหมูเนี่ย Honda C เนี่ย
อ่า
สมัยก่อนถ้าถ้าเป็นอดีตน่ะจะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่หรือไม่ก็กำนันจะใช้ผมก็เลยตั้งฉายาให้เขาเนี่ย
อ๋อ
คือ พี่เอาเป็นกำนันไปแล้วกันเพราะว่าหุ่นแกให้ด้วยฮะ
อ่า
ลักษณะคือท่าทางเขาแล้วก็บุคลิกเขาเขาน่าจะเป็นกำนันผมก็เลยตั้งฉายาให้เขาว่าเนี่ยกำนันครับผมนะกำนัน
อ่าฮะ อ่า น้ากำนันโอ้โหเป็นที่มานี่ก็คือร่วมร่วมกันมาเลย
นะครับ ร่วมกันมาฮะ
ร่วมสู้รบปรบมือทั้งกระแสดีกระแสไม่ดี
ครับ ครับ
รถดีรถไม่ดี
ครับฮะร่วมกันมาร่วมทำกันมาตลอด
ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมอยากให้ ช่างรัฐช่วยแนะนำกำนันหน่อยครับผมอยากเห็นหน้ากำนันแล้วว่าเขายังเป็นยังไงหน้าตาและบุคลิกเป็นยังไงที่ว่าร่วมสร้างตำนานมาด้วยกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเข้า
อ๋อครับ
พาไปชมกันดีกว่า
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกัน ครับสวัสดีครับกำนัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้แวะมาทั้งทีแล้วกำนันช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมกำนันนะครับในวงการรถเล่นรถเก่าเขาเรียกน้ากำนันกันเดิมทีผมว่าชื่อจิตทัศน์อยู่นะครับก็สาเหตุที่เรียกกำนันเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองอ่ะใช้รถไอ C เก้าสิบสอง สมัยก่อนน่ะมันเป็นรถที่แบบกำนันเขาใช้กันพวกน้องๆหลานๆเนี่ยก็เลยเรียกว่าเออกำนันกำนันมาตลอดเลยนะครับเป็นคู่หูกับช่างรัฐมาโดยตลอด
อ่า
ก็ สิบห้าปีขึ้นที่อยู่กับช่างรัฐมาเนี่ยทั้งซ่อมทั้งอะไรทุกอย่างมักจะรู้ใจกันทั้งสองคนเนี่ย
เท่าที่ทราบก็คือว่าทางช่างรัฐกับกำนันเนี่ย เน้นที่จะซ่อมทาง C เก้าสอง C เก้าห้า แต่ก็สามารถที่จะซ่อมรถรุ่นอื่นได้
ใช่ครับครับครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือรถ อะไรก็รถสามารถที่จะซ่อมได้ดูแลได้ไม่ว่าคุณจะไปทริปหรือคุณอยากจะเอารถเข้ามา
ครับผม
service ก็สามารถที่จะเป็นรุ่นอะไรที่เป็นรถรุ่นเก่า
ใช่ครับใช่ได้
ก็สามารถที่จะดูแลกันได้
ได้ครับได้เหมือนกันครับผม
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ